นี่ครับ รายการ น้ำจิ้ม นี่ก็เนี่ยจุ่มครับมาจุ่มตับครับมัน สวัสดีครับมื้อนี้ก็ <coughs> ได้ใส่ได้ ได้ใส่ไฟฟ้าครับได้อยู่ในมุม ในครัวครับ มาจุ่มตับครับ จุ่มตับกับ ไอ้ เนื้อเนื้อจุ่มหน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้เนื้อนี่ผมลวกไว้แล้วครับ ขาวๆ แต่ว่าที่เด็ดอยู่นี่ครับตับหวาน หมูครับ จริงๆว่าจะกินสดแหละครับแต่ว่า อ่า อยากไอ้ให้ นี่จุ่มน้ำเนี่ยครับ มันมันบ่บ่บ่ได้มาจากโค้งมันไหน นะครับแจกเขา เอาแบบ เอาอยู่เลยครับ <laughs> ไอ้ละบัด เปิดฝาขึ้นฮ้อนวืดวืด นี่ครับ ผักอ่างอ่างหญ้าใหญ่ก็ได้อยากมาครับ จุ่มได้บ่ คีบยากแท้ จุ่มเอาครับ จุ่มแล้วเอามากินเลยนะครับดาทางนอก จุ่มตับ นี่ครับ จุ่มหน่อยๆฉันทำบ่กินซ้ำบ่อนต้มมาละ มีเนื้อน้ำ เอาพี่ดีกว่า ตับดินดินเนี่ยครับ มาครับ เลยอยาก เชิญเลย อืม จุ่ม จุ่มตับนะครับ ยื้อข้อเอา ฉีบไม่ค่อยได้หรอกตับนี่ หยิบเอาเลยอยู่ หัวไฟฟ้าครับ ตับ นอกกว่าน้ำกัน ผักน้ำ ตับหมูฉ่ำๆครับ อืม ตับหมูจุ่มร้อนๆ จะคำไหมครับ หม้อลังเดือด พี่น้องเห็นน้ำ ครับ เราปั่นหวานครับมี แต่ว่ากินแบบนี้ จุ่มครับจุ่ม หาเสือหน่อย อืม แต่ว่าให้มัน นิ่มใน แล้วก็ ข้างนอกเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีน้ำปลาในมือ นี่ครับ เตือนครับ สุดยอดแล้ว พี่น้องไปเห็นน้ำดีกินอย่างดี <laughs> อันนี้หม่องว่างนะครับมันห่อนอยู่ครับ หมูก็ จริงๆไอ้กินสดนั่นแหละแต่ว่า พอดาดซื่อ ผักน้ำนะครับผักอย่างต้มเอาครับ อืม จุ่มคือจุ่มแหละครับอืม จุ่ม แช่ไว้นี่บ่บ่ต้องแช่โดน ครับนี่ก็ออกมาเลย เป็นกับแกล้มนะครับ หวานไปนาครับ ไปเบิ่งเขาบ้านไว้ บ่ค่อยเกิดครับจะได้บ้านไหมล่ะครับ อืม ผมไปเบิ่งเพิ่นบ้านแห เดี๋ยวก็มา แล้วก็บ้านแฮแล้วก็ก็ออกไปนะ ไปย่างเบิ่งเขา เขาก็บ่ค่อยเกิดปานใดครับ ยามอั่น หว่านช่วงแล้งๆครับเขาเป็นเขาธรรมดา เขาแบบว่า บ่ได้เป่า บ่ได้ขัดในหญ้านะครับ เอาไปหว่านเลยครับ บ่ได้เป่าในหญ้าบ่ได้เป่าหยังแล้วครับ ออกไปทุ่งเลยครับ เอ้ยสุดยอดครับมื้อนี้ เอาฝากกินอันนี้เบิดกันครับ ผมใส่ตอนยังไงครับ กินเน้นตับก่อนครับเน้นตับก่อน นี่ไว้ทีหลัง จริงๆตับมันต้องกินกับเจียวอะไร เจียวมะนาวครับ อืม สุดยอดแล้ว จุ่มหมูจุ่มตับหมูนะครับ นี่ครับเอา พอเถิน ใส่ตัวนี้มันแล้วซะ ก็กินไอ้ คล้ายๆแบบ หมูไอ้ยังอ่ะหมูจุ่มครับ แต่ว่าผมอ่ะ มา มาจุ่มตับนะครับ บอกว่าจะจบครับ วัน ออกไปหน้าแล้วก็ มาทงครับ มื้อคืนก็ปิ้งไก่ครับ แต่ว่าเห็นบ่ได้ถ่าย อืม ขาตั้งกล้องผมมันหักครับ เอาใส่ในกระเป๋าเรามันหักครับ บัดนี้ ก็สิออกมาถ่ายโอ้ยเฮ็ดบ่ได้แล้ว เจ้าของเฮ็ดผู้เดียว ครับ เลยจำเป็น เสียดายอยู่ครับบ่เห็นพี่น้องบ่ได้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกครับเมื่อวานนี่ฝนตกอยู่ คนตัวไก่ครับ พอทางยากอย่างนะครับ คือแบบขี่รถเห็นมันเพราะอย่างยากมึนๆนะครับมึนนาเขาเขาลอกหวยครับ ลอกหวยที่ผมพาไปเบิ้งเพิ่นบ้านปลาครับ มันสูบน้ำ ออกจากห้วยครับ แล้วก็ ทำการลอกครับ อืมเริ่มอิ่มแล้วครับ กับแกล้มครับกินเป็นกับแกล้ม นี่ สุดยอดครับ เนาะ จังลาพี่น้องครับ จุ่มหน่อย จุ่ม ให้มันแบบว่า คือสีข้างนอกมันเป็นนี่ซื้อนะครับ คล้ายๆแบบขาเชื้อครับ นี่ครับนะ น้ำจิ้มเฮาครับคือเอาตลาดพุ่นละครับสบายใจดี เฮ็ดเองก็ดีครับ บ่เฮ็ดเองก็ง่ายครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ แล้วมื้อนี้ก็ เจอกันในซ้ำนี้แหละครับมันโดนพด สวัสดีครับ เจอไหมครับ